เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นปลาบินกันนะคะ น้องภูพร้อมยัง โอ้พร้อมพร้อมพร้อมค่ะ
เอาไปเลยเอาไปเลย
บัตรอะพ่อ
เฉพาะเด็กนะครับ
เพราะว่าเด็ก แม่แม่เด็กเข้าได้ไม่ได้เหรออ้าว
น้องภูเข้าไหม เข้าคนเดียวนะ
แต่มันล็อกอยู่ใช่ไหมฮะ ล็อก อ่า
อ่าจับนะจับนะ
อ่า
แม่รออยู่ข้างนอกนะ โอเค โอเค โอเค
ห้ามปีนนะห้ามปีนนะครับ จับแน่นๆน้องภู
ขับรถด้วยน้องภูภูขับรถด้วยครับ
น้องภูจับแน่นๆครับ ภูริจับแน่นๆนะครับ
มาแม่จะจับ
บ๊ายบายน้องภูบ๊ายบาย ภูริครับภูริภูริภูริบ๊ายบาย ภูริบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายน้องภูบ๊ายบายครับน้องภูบ๊ายบายครับเออ ภูริครับบ๊ายบาย บ๊ายบา
บายหน่อยบ๊ายบายคุณแม่หน่อย
ยบ๊ายบายหน่อ ย ปวดหัวไหม ปวดหัวจิ๊ดจิ๊ด
เขานัดกี่โมงนะ บ่ายโมงสี่สิบสอง
เดี๋ยวก็เดินออกไปก็ไปถึง
เราก็ด้านนี้แล้วก็เดินออกเนาะ
เล่นได้เหรอน้องภู
ได้ ก็
เสร็จแล้วไปรับน้องภูป่ะ เดี๋ยวไปรับน้องภูหน่อย ไหนด้านนี้ ย่าสนุกไหมครับ สนุกครับ อ่าเดี๋ยวไปขึ้นหน่อยขึ้นนี้
ชอบไหม
เด็กขึ้นได้ไหมครับตรงนี้
ชอบไหม ชอบ
อ่า
เออขึ้นได้ไหม เอ้ยอย่าตักอย่าตักเดี๋ยวขึ้นนี้ก่อนเนาะ